ที่สำคัญตอนนี้เรากำลังขับเคลื่อนอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็คือเรื่อง Digital ID บัตรประชาชนดิจิตอลเพื่อให้การทำธุรกรรมออนไลน์การติดต่อต่างๆเนี่ย มีความปลอดภัยมากขึ้นนะครับ ซึ่งก็อยากให้ ทุกหน่วยงานทั้งภาครัฐภาคเอกชนนะครับ เอาระบบ Digital ID นี้ไปใช้ในการลงทะเบียนด้วยนะครับ คือลงทะเบียนแล้วมันไม่ใช่แค่บอกเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลัก มันต้องมีมีระบบในการให้ username password หรืออาจจะใช้ คิว อาร์ code หรือถ้า serious มากก็ใช้การ face verification system การตรวจสอบใบหน้า ดูใบหน้าแล้วก็ยืนยันว่าเป็นตัวเราจริงหรือไม่ ก่อนที่จะให้ข้อมูลหรือการติดต่อกันนะครับ ซึ่งนี่เป็นระบบที่เรามีแล้วนะครับ พัฒนาโดย กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยนะครับ ก็อยากให้ ทุกหน่วยงานได้ใช้ ยังไม่ไม่ควรจะไปขอบัตรประชาชนกันแล้วอะเช่นบางทีผมไปบางทีไปติดต่อหน่วยงานบางทีก็ต้องเอาบัตรประชาชนมาแลกไว้ ซึ่งบัตรประชาชนเราเนี่ยพอไปอยู่ในมือ ผู้ใหญ่ยามหรือเจ้าหน้าที่บางคนเขาก็อาจจะเอาข้อมูลที่บัตรเราไปใช้ก็ได้ เพราะฉะนั้นเราควรจะใช้เป็น Digital ID ผ่านระบบแอปพลิเคชันบนมือถือที่เรียกว่า ThaiD นะครับ T H A I ก็ D D Dog นะครับ ซึ่งอันนี้พัฒนามาแล้วมีผู้ลงทะเบียนใช้ก็พอสมควรแล้ว แต่ยังไม่แพร่หลายเท่าไหร่นะครับ เพราะเพิ่งได้เริ่มใช้มาเมื่อตอนต้นปี ก็อยากให้ทุกคนเข้ามา ใช้ระบบนี้เยอะๆนะครับ แล้วที่สำคัญ เรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องของ nine near นะครับ ที่มีการเผยแพร่ข้อมูลมีข้อมูลรั่ว ห้าสิบห้า ล้านชื่อ อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทาง สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ซึ่งได้สืบสวนสอบสวน investigate เรื่องนี้จน ก็ได้ข้อมูลมาพอสมควรนะครับ ก็น่าจะได้ข้อสรุปเร็วๆนี้ เดี๋ยวเราฟังข่าวจากทางตำรวจอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คงมีที่แถลงข่าวได้แค่นี้นะครับ แต่ให้ความมั่นใจพวกเรานะครับว่ารัฐบาลไม่ได้นิ่งนอนใจ แล้วก็มีหน่วยงานที่ดูแลเรื่องนี้โดยเฉพาะ ทั้ง พี ดี พี เอ และ Cyber Security